สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสุขูสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสวรรค์คือเก่าเด้อจ้าสบายดีเนาะ ยามค่ำๆพี่น้อง มื้อนี้นางก็เข้ามาบ้าน เบิ่งจากทางก็ฮู้แล้วว่าหก <laughs> หรือว่าแตกต่างไปแล้ว เข้ามาบ้านพี่น้องสิมาขุดจิหล่อเนาะเขาจะว่าอยู่อันอยู่บ้านอันจิหล่อใหญ่แล้วเนาะ จิหล่อจิปมนั่นเองจ้ะทุกคนบอกว่าใหญ่พอขัวแล้วเมื่อก่อนเห็นเขาขุดตัวซ้ำนี่ ก็เลยสิเข้ามาเบิ่งอยู่เดินเฮือนอยู่ห่มบักขามเนาะคุยจิรอหลายหลายแต่ก่อนอะแต่ว่าฝนตกแล้วมันอยากหยุบลง มันแบบว่าอันฝนตกห้ำควายมาแล้วมันสิหยุบ ไปค่ะ เดี๋ยวสิพาเลาะบ้าน พี่น้องสวรรค์สิขายเลยได้เฮือนหลังนี้นะ เนาะเพราะว่าเอาไว้มันก็บ่มีไผอยู่ มาขุดจิรอแต่ก็ต่อใส่เรื่องเฮือนเนาะทุกคนบ่ได้เดินหญ้าอันโอ้ย <laughs> หญ้าถ้าเดินเฮือนนี่เขียวเขียว เป็นตาอยากเอางัวเข้ามาปล่อยคักเนาะ ว่าสิเอากระแจเฮือนเข้ามาให้เปิดให้เบิ่งทางในก็บ่ได้เอาเข้ามาเทื่อ พี่น้องซอยประมูลราคาให้สวรรค์เนี่ยเนาะว่าสิขายเท่าใดดี มันเป็นเฮือนสองชั้นแหมทางในน่ะบ่ทันได้ติดเพดานดอกพี่น้อง แต่ว่าปูกะโลเรียบร้อยเนาะ เฮ็ดตั้งแต่สมัยบูฮานพู้นเด้อนี่นะ บ่แม่นบูฮานขนาด <laughs> แบบเฮ็ดตั้งแต่โดนหั้นนะหั้นก็สิมาเอาแอมแล้วเนี่ยบัดที่แอมแล้วเพราะว่าได้ออกไปอยู่นาแล้ว ต้นดอกไม้ใบหญ้าก็มีเพียบ หัวก็มีให้แล้วเนาะ ไฟก็เข้าแล้วไดก็มีใช้พี่น้อง ต้นไม้กินหมากก็ปลูกไว้ให้แบบว่า หึต้นคามโบแล้วก็ต้นคูนก็มีเนาะ เฮือนครัวห้องน้ำมีครบเบิดเลยเนาะมีต้นลำไยพร้อม ก็คือซื้อแล้วแล้วก็เขาอยู่ได้เลยหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ ถ้าว่าผู้ใดอยากต่อเติมเนาะทางในอ่ะ แบบว่าอยากตีเพดานบ่ก็คือเฮ็ดเติมได้เลย แล้วก็เฮือนครัวอยากเฮ็ดแบบว่าอัน เป็นเคาน์เตอร์หั้นน่ะก็เฮ็ดใหม่ได้เนาะพี่น้อง ก็คือเฮ็ดเพิ่มขึ้นมาซื่อๆน่ะแหม พี่น้องคิดว่าเฮือนหลังนี้สิราคาเท่าใดเนาะประเมินซอยแหน่ดู สาเหตุที่ขายก็คือแบบว่าออกไปอยู่นาเนาะเอาไว้ก็มันบ่มีคนเข้ามานอนแล้วก็ย้านปลวกขึ้นซื่อๆแล้วก็อยากขายไปปลูกใหม่ หั้นนะพี่น้อง อยากไปปลูกบ่อนคูนดินหั้นแหละใหม่เพราะว่าสิเฮ็ดเรือนใหม่อยู่แล้ว ก็คืออยากขายหลังนี้ออกแล้วจั่งอยากเฮ็ดเนาะ มีกับโก้พร้อมเฝ้าบ้านให้อยู่ในค่ะ เรือนครัว มันก็สิเป็นทรงแบบซี้แหละ แต่ก่อนเขาเจ้าก็เฮ็ดกันอยู่เดะ เด้ ทางเทิงก็ทางเทิงน่ะเป็นห้องโล่งเนาะบ่ได้ติดเพดานคือกัน มีประตูแต่ในนี้บ่ได้คั่นห้อง คันแม่นว่าซื้อไปแล้วอยากเฮ็ดเพิ่มเติมอันใดก็คือเฮ็ดต่อได้เลย แต่ว่าปลวกตอนนี้นะปลวกบ่ได้ขึ้นเนาะ เพื่อสิได้ส่ำนี้บ่แม่นเรื่องง่ายๆนะจ๊ะเฮือนน่ะ แม่สวรรค์ไปตัดอ้อยได้นี่นะ ไปหาเงินอยู่ไทยเนาะ แล้วก็ไปตัดอ้อยไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอยู่บ้านผักคองเพื่อเฮือนหลังนี้สิแล้ว พอเฮ็ดแล้วเพิ่นว่าออกไปอยู่นาพี่น้อง เป็นตาเสียดายอยู่ ขายก็ได้ทั้งเฮือนได้ทั้งดินเนาะ ไฟฟ้าเข้าแล้วไดเข้าแล้วก็คือสำบายเลยนะ หัวสวนก็มีแล้ว เด้ต้นมะม่วงที่อั่นปลูกไว้ให้ก็กำลังกำลังใหญ่เนาะ คือซื้อแล้วก็พร้อมกินหมากโลดพู้พี่น้อง ต้นกล้วยก็มีกอไผ่ก็มีพร้อม โอ้ยผักหวานเขาเจ้าจองเบิดเลย นางมากับหมู่จ้า
แม่โตหน่อยไหม
น้อยแฮงบ่เฮ้ย
เออบ่เอาดีกว่าเนี่ย
ยังโตน้อยอยู่ซั่นขุดเบิ่งดู
ขุดเบิ่งแล้ว
อุ้ย ขุด
เนี่ยมันโตน้อยๆนึงนะบอกก็สร้าง
หาคู่ใหญ่ๆนะพี่ พี่น้องเบิ่งกิโล นี่ มื้อนั้นเขาถ่ายรูปไก่บ่หรือจั่งใด
จ้ะ
อันนี้ก็เกาะหน่อไม้ก็มีแล้วเนาะแหนงกำลังยาว เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนว่าสิหักมื้อแลงหรือสิหักมื้ออื่น หักผัดมื้อเช้ามันหักแล้วคือแกงได้เลยเนาะ ตอนแลงเราผัดหักแล้วเราบ่ได้แกงยามมื้อแลงมันบ่แซ่บพี่น้อง ต้นมะพร้าวก็มีให้เบิ่งติล่ะเป็นหมากเลย ผู้ใดสนใจมาซื้อได้เด้อพี่น้องจ๋า แต่ว่าอันเห็น เอฟ ซี ก็เม่นหลายอยู่ตั้งแต่คลิปก่อนเนาะ แต่ว่านางก็บ่ทันได้ตอบเทื่อว่าคนไทยสามารถซื้อได้ไหมสาววันว่าซั่น อันนี้ก็ไผอันนั้นเฮือนเขาเจ้ามีงานพี่น้องบ่อนกางเต็นท์บ่อนแม่สวรรค์มาเฮ็ดเวียกมื้อนี้ล่ะ คนไทยนั่นบ่สามารถซื้อได้เด้อพี่น้องเนาะ บ่สามารถซื้อได้ด้วยด้วยตัวเอง แต่ว่าถ้าซื้อในนามคนลาวซื้อน่ะซื้อได้เนาะ อัน อยากคือแบบว่าอัน มักมีบ่จักว่าสุกแล้วบ่จักเคย แบบว่าเราโอนเงินมาแล้วให้คนลาวซื้อให้นะว่าเป็นของเขาอะ แบบซี้อะได้พี่น้อง แต่คนลาวเอ่อคนไทยบ่สามารถซื้อได้ญ้อนตัวเองเนาะ
บ่ย่านเขาโกงเด้โอนมาได้อยู่
แม่น ก็ต้องหาคนที่สนิทแล้วก็ไว้ใจแบบซื้อไว้ให้หั้นน่ะ ซื้อไว้ซะซะ แบบนั้นอะได้จ้า
โอ้ยผักกระโดดงามงามดีว่ะ
เสียดายบ่ได้เอากระแจเรือนเข้ามาว่าสิไขบ้านให้เบิ่งเนาะ อันนี้คือเรือนครัวพี่น้องกะโหลกกระปูมีตู้มีหยัง ทางนั้นสิเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำมันติดเรือน คันบ่มักก็คือเฮ็ดใหม่ได้เลยเนาะ สิบอกว่าไฟฟ้ากับข้าวบ่แม่นเรื่องง่ายๆเดะ สมัยแต่กี้เราเข้าไฟน่ะเสียเท่าใดวะดวง จักเสียเท่าใดวะบ่จื้อคือกัน
แต่ว่าสมัยก่อนเป็น
แพงเดะเนาะ
แพงสำหรับสมัยก่อนเด้แต่
เงิน เงินแต่กี้ก็มีค่านะ
เออมันแพงไหน
แต่ก่อนน่ะเข้าไฟน่ะแพงเดะพี่น้อง ก็เลยอยากขายออกนี่แหละ คือสาเหตุที่อยากขายก็คืออยากไปอยู่นาเนาะ ไปอยู่นาแล้วก็อยากเฮ็ดเรือนใหม่ก็เลยอยากขายพี่น้อง เพราะว่าออกไปอยู่นามันก็สวาดเสวยไปมาง่าย บ่ต้องเที่ยวนอนบ้านแล้วก็บ่ต้องเที่ยวนอนนา เพราะว่าอั่น ก็คือมีเรือนอยู่นาอยู่แล้วคืออั่นบ่าวหมีนั่นแหละพี่น้องเนาะ โอ๊ย ดวงงัวเฮ็ดมันหักบ่
บ่มั้งห้อยเขาตัด
เอ้า ก็คือบ่าวหมีก็คือเรือนอยู่หั้นเนาะ เวลาขึ้นมาแต่ดำนาอาบน้ำอิหยังก็แบบอยู่เรือนเจ้าของ อยู่นาปัจจุบันนี่ก็นาสวรรค์ก็ส่ำเรือนนี่แหละ ต่างแต่มันเป็นเถียงนาซื่อซื่อเนาะ
เสียมาผูก
ก็เลยอั่นเว้ากับพ่อกับแม่แล้ว คันมีคนซื้อก็ขาย แล้วก็ว่าสิมาติดป้ายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเขียนป้ายมาติดอยู่ว่าขายเรือนเนาะ อันนี้คือต้นผักหวานบ้าน
แต่ห้อยเขาเก็บนะ
เขาเอาไปอ้อมใส่ผ้าขาวบ่จักซั้นวะ
อ่านข้างนอกผู้ใดสิขึ้นระบัดนี้
เธอขึ้นได้บ่ล่ะ ไม้นี่มันพออยู่
บ่ฮู้มันเหนียวไหม
คันมันเหนียวเราขึ้นก็ได้อยู่ ฉันขึ้นก็ได้ ปาดหน่อไม้กำลังอยากแตก อันนี้ก็หน่อไม้สังไพร ทางพุ่นก็หน่อไม้สังไพรพี่น้อง
โอ้ยตกลง ตกลงไปสิบ่ได้ลายหูบ่ได้
ก็คือว่าดินน่ะ โอ้โหย ระวังตกนะดวง ดินน่ะก็กว้างพอสมควรเด้ ตั้งแต่แจหัวตัวพุ่นเนาะ หึ แล้วก็ฮอดแจหัวพุ่น แล้วก็จั่งเพื่อสิฮอดเรือนหั้นนะพี่น้อง โอ้ ขออภัยที่กันแกงกล่องไว้ เรือนก็อยู่หว่างกลาง แล้วมันแบบว่า คือทางหน้าประตูน่ะมันก็เฮ็ดได้อยู่ ทางหลังก็ยังแบบสามารถเฮ็ดได้ เฮ็ดหยังก็ได้หั้นนะ สิเฮ็ดบ่อนไว้หยังก็ได้เนาะ ดินน่ะกว้างนะจ๊ะ จักเท่าใด คันประเมิน คันสวรรค์เว้าไอ้ราคาประเมินว่าประมาณหกแสนเจ็ดแสนส่ำเนี่ย แพงโพดบ่พี่น้อง ทั้งดินทั้งเรือนน่ะ แล้วก็ทั้งไฟฟ้าพร้อมได เจ็ดแสนน่ะ พี่น้องว่าแพงบ่เนาะ คันแม่นขายก็ว่าสิขายราคานี้ล่ะจ้ะ
เพื่อต่อ
ว่าสิเว้าไว้ประมาณเจ็ดแสนห้าเนาะ เพื่อต่อ มันจั่งสิบ่หลุดหลาย หลักๆก็ยังอยากให้อยู่ในระหว่างเจ็ดแสนหั้นแหละแท้ๆกะ พี่น้องว่าจั่งใดหลายคนเนาะ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็เม้นบอกสวรรค์แหน่เด้อ อยากรู้คือกันว่าราคาที่เราเว้าไปนี่มันแพงโพดบ่เนาะ แต่ว่าดินกว้างพอสมควรนะจ๊ะ แต่ว่าหมู่บ้านมันอาจสิแบบว่าบ่ได้ติดถนนใหญ่เนาะ มันก็เป็นเรือนอยู่ในหมู่บ้าน คันแบบว่าอยู่ในเมืองก็คือสิแพงแล้วก็ขายได้ราคาอยู่ เพราะว่าดินน้อยน้อยเฉพาะปลูกเรือนน่ะเขาขายตั้งแบบเท่าใดแสน อันนี้คือมีทั้งเรือนทั้งดินอยู่แล้วอะ ว่าเจ็ดแสนห้าน่ะ พอฟังอยู่บ่พี่น้อง ตั้งแต่เฮือนกกเฮือนเข้าตั้งแต่ลุงเลินบ่ทันได้ขายเฮือนผู้ใดอยู่ในนี้ แต่ก่อนบ่อนหลังสีเขียวน่ะเป็นเฮือนลุงเลินเราเฮ็ดเฮือนใหม่เนาะ ต่อมาแล้วเราก็ขาย แล้วก็ไปอยู่นาแล้วก็เหลือแต่เฮือนสวรรค์ ดินฝั่งนั้นก็แต่ก่อนเป็นของคุณยายบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนน่ะ แล้วก็ขายไปปัวคุณยายสมัยก่อนน่ะยายเราโซเนาะ เราบ่สำบาย ติดเตียงอยู่เท่าใดปีสองปีแม่นบ่ดวง แม่นบ่วะประมาณนี้แหละ
จำจำบ่ได้แต่ว่าเออแต่ว่าโดดอยู่นะ
คันสิบ่ประมาณปีสองปีหรือว่าอาจสิหลายปีกว่าหั้นซ้อนก็จื้อบ่ได้แน่จื้อแน่บ่จื้อแน่เนาะ แต่กี้เราย่างบ่ได้อีแม่เฒ่าน่ะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นครึ่งหนึ่งพี่น้อง เข็นแอวขึ้นมานะรู้สึกเบิด แต่ขาลงไปนะเราบ่รู้สึกโตแล้วก็ย่างบ่ได้เนาะ จน พาไปหาหมออยู่ไสก็จนเมื่อยไปเนาะ ก็คิดว่าสิบ่เซาสุดท้ายแล้วก็เซาแล้วก็ย่างได้เนาะ ขายนาทงหนึ่งแล้วก็ขายดิน นาตัวนั้นน่ะอยู่นาเราอะ บ่มั่นใจว่าขายไปปัวอีแม่เฒ่าหรือว่าขายไปซื้อนา แต่ว่าดินนี่นะขายไปปัวคือจังวะ งัวควายก็จนเบิดคอกหนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง โอ้ยหลักๆมื้อนี้ว่าคุสิมาขุดจิหล่อก็บ่ได้ขุดแล้ว ว่าสิขุดจิหล่อก็บ่ได้ขุด ก็เลยมาเก็บผักหวานแทนแล้วก็จิหล่อมันโตน้อยเนาะ สุดท้ายก็มาเว้าเรื่องเฮือนคือเก่าพี่น้อง เอาเออเอาหมากมาปลูกให้สลัด
ฉลาดมาก
ก็สิเป็นเงาเงาอันคือต้นผักหวานบาดโอ้ยหูดเอาทางผู้บ่ได้บ่
มันลงอะไรสูง มันบ่ถึง
เฮ็ดจั่งใดวะเอาเสียมเกาะ
แบบ บ้านขึ้นไปคือสิบ่ตกบ่มึง
ผักบ่ตกดอก
คักแหน่บ่
บ่ฮู้คือกัน มึงจักโล
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบคัก
เออซ้ำกันซะ
ห้าสิบคักเลย
น้ำหนักซ้ำกันคันสิบอกว่ามากูสิขึ้นก็บ่ได้
แม่นบ่
ผักหวานเนี่ยมันเป็นแบบแซ่บเด้พี่น้อง เอาไปแกงไปอ่อมเนาะ
บ่กล้าเสี่ยงว่าออมใส่หวาย
อ่อมใส่หวายใส่ไก่ อ่อมใส่กระดูกหมู แซ่บเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ ถือว่าบ้านเรามันหากินยากเติบเดะแต่ละเรือนบ่ได้มีคู่หลังเรือนนะนี่นะ
มันสิเบิดแล้วมันสิสูญพันธุ์แล้ว
เนาะ
อุ้ยหน่อไม้อันนี้แหม
แน่มันแตกเต็มอยู่
เออ
ก็ได้แล้วแหนงใส่มันแก่บ่ได้ดอกเฮ้ย
ว่าเพิ่นออนชอนมาซื้อดอกวะ
อืม
กูสิลงอะไรมึง
ลงโลดคัน
กูขึ้นบ่ได้แหม กู กูบ่กล้าไปต่อ
ไม่แท้นะเอามีดเอามามาสิดมาตัดทางนั้นดวงงาที่มันโก่งไปอ่ะ
อ้า
เอา
มึง
ระวังน้ำมักจับโกดเอ้า
มันก็ได้หลายหัว กระเบื้องเฮ้ย ตกใจหมดเลย
ปาดลังเบียร์เต็มอยู่ ตั้งแต่สมัยก่อน
แต่เขา เออแต่เขาตะกี้ เฮ้ยเห็นต้นอะไร
ต้นหยัง
หัวสาคู
สิคุณมาปลูกบ่
บ่แต่ว่าอ่อนชอนมันเห็นเต็มอยู่นี่นี่นี่
เอามาปลูกไหมคันอยากได้
ปลูกไม่ใช่ว่าง่วงมากิน เด็
บ่หูเขื่อนคันงัวหิวมันก็กิน
คักกว่านะ เต็มไปเลย
คันอยากปลูกก็ไปจิ้มเอาโลด เบิ่งหน่อไม้ดูดวง มันมีพอหาอยู่บ่คันมีพอหากับมื้ออื่นสิเขามาหัก เนียงคุรุขลาดอยู่ อีพ่อเดี๋ยวอันสิขุดแบ่งขุดอันหน่อไม้ออกไปปลูกอยู่หน้านำพี่น้อง เนาะ ได้แหนงหน่อไม้
มีแหนงเลย
มันก็มีอยู่
แหนงอะไรทางเทิง
กำลังซุ่ม คันแกงก็ประมาณได้กำหนึ่ง มืดจื้อคืออีแม่เอ้ย
อ๋อกำลังปรุงหน่อเลยนะ
ใส่ตะปูดบ่ใหญ่อยู่
เออเป็นตะปูด
เขาจะเฮ็ดเวียกเสียงก็
อุ้ยนี่น่ะผู้ใดก้นผู้ใดมาเสาะมันออกนี่
ใส่
นี่ค่ะ
อ๋อเขาตัดอันนั้นออก เขาอีพ่อขุดลำมันออก
อย่างนี้ บ่แม่น
ขุดลำมันออกไปปลูกอยู่นะ
เนี่ยมันก็เป็นไอ้ตะปูดมันเนี่ย
กำลังแตกบ่แน่นี่
เออนี่อันหนึ่ง
อือ จบค่ะ สรุปจิหลอก็บ่ได้ขุด มาเบิ่งเฮือนแทนไปเฮ้ย เราขุดเอาต้นไม้แล้วออกจากต้นอิหยัง ต้นบักหูดอะที่มันใหญ่ได้นะใหญ่ออกเนาะพี่น้องต้นม่วงตัวใดมันใหญ่บ่ได้ก็คือบ่ได้ใหญ่ นี่เด้ ไดก็มีให้ อันนี้คือไดน้ำ เนาะฟืนไฟมีครบเบิดแต่ก่อนสวรรค์มักปลูกดอกไม้จนสุดฟู นางเป็นคนมักต้นไม้ นี่ งามคัก เป็นแบบมัวๆหน้าเฮือนนะมันอันนั้นพี่น้อง มันก็เป็นห่มบังเนาะคันบ่มักก็ตัดถิ่มได้เลย ต้นลำไยตั้งแต่สมัยโบราณพู้นเด้อเนี่ย นี่เด้ มันมีบ่อนจอดรถพร้อมเนาะ เด้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งมุมไกลเนาะ นี่ ประมาณนี้แหละจ้ะ ฮัลโหลพี่น้อง อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมเม่นบอกนางว่าราคาที่ราคาเฮือนที่นางเว้าไปเนาะแพงบ่เนาะเจ็ดแสนหาหั่นน่ะ มีไฟฟ้าแล้วนะอย่าลืม <laughs> ได้ทั้งดินได้ทั้งเฮือนเนาะ ไฟฟ้าไดน้ำมีครบเบิดจ้า มาฮอดนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อพี่น้องจ๋าขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามเนาะและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะไปแล้วสบายดีเด้อ